มาครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาเที่ยววัดศรีชุมนะครับ วัดศรีชุมอยู่ที่ จังหวัดพะเยานะครับอำเภอดอกคำใต้นะครับอำเภอดอกคำใต้ห่างจาก อำเภอเชียงคำนะครับ บ้านผมนิดหน่อยนะครับ เราก็จะพามาชมอุโบสถภายนอกกันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปชมอุโบสถภายในนะครับ หน้าอุโบสถนี้ก็จะเป็นรูปปั้น สัตว์ต่างๆ ในวรรณคดีนะครับ เราก็ไม่รู้จะเป็นรูปปั้นอะไรนะครับ ต้องถามช่างดูนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้ๆนะครับ ก็จะเป็นงานปานีตมากๆนะครับ ทั้งอุโบสถก็จะมีสีขาวทั้งอุโบสถนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นอีกแล้วนะครับ รูปปั้น อันนี้จะเป็นตัวอะไรไหมครับ เราก็ไม่ใช่รู้นะครับ เฝ้า ปากทางเข้าประตูนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปปั้นอีกแล้วนะครับ ซึ่งภายในก็จะมีงานแกะสลักด้วยไม้สักทองนะครับ ไม้สักทองนี่ก็จะเป็นงานแกะสลักที่ ครับพาชมอุโบสถภายในนะครับ เป็นงานแกะสลักไม้สักทองที่สวยที่สุดครับ เชิญชมได้เลยนะครับ อยู่ที่วัดศรีชุมอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะครับ สวยงามจริงๆนะครับทุกคน ครับนะครับ สวยงามจริงๆนะครับจิตรกรรมฝาผนัง
ถ่ายบูไปถ่าย
นะครับข้างใน เสาใหญ่มากครับ ข้างบนนะครับ เอาเลยตัวเลย สวยจริงนะครับ เสา ตัวกี่โมงแล้ว นะครับ ภายในวิหารเดี๋ยว
ส่วนมากมาไม่ทุกหลัง เอาไปแล้วไปแล้ว
เนี่ยที่ก็ว่าอย่างนั้นนะ
งานไม้แกะสลักนะครับ